โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผม BK1 นะครับผมกลับมาอีกครั้งกับการแนะนำ add-on นะครับผมโอเคนะครับมาในวันนี้นะครับผม add-on นะครับผม Monsterverse นะครับได้ทำการอัปเดตใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง หรือว่าเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมสามารถเล่นได้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถมาลองดูกันได้นะครับผมก็นี่ครับนี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่านี่ครับผมก็สามารถเล่นได้เลยนะ โดยไม่ต้องเปิดอะไรเลยนะครับ ตอนนี้คือในหัวข้อ experiment นะฮะใน add-on นี้นะครับไม่ต้องการแล้วนะฮะสามารถลงได้เลยแล้วก็กดสร้างโลกมาได้เลยเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้นะครับเขาได้อัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับโอเค ก็ในเวอร์ชันนี้เนี่ยนะครับเราสามารถปรับมุมกล้องได้แล้วนะครับ เห็นปะทุกคนนี่นะครับ คือถ้าเราเนี่ยทำการขับขี่พวก Godzilla หรือว่า monster อื่นๆนะครับผมเราสามารถนะครับปรับมุมกล้องได้แบบนี้เลยนะครับ นี่จะมีเพิ่มเข้ามาใหม่ครับ ฟังก์ชันใหม่นะครับ นี่นี่สามารถดูข้างๆก็ได้เห็นปะนี่ครับโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งโอเค กลับมา default ก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเขาได้เพิ่มอะไรมาบ้างนะครับผมก็ยังไงนะผมฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งผมด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนั่นเองนะครับอ๋อทุกคนนะครับเขาล็อกมุมมองไว้นะครับเราไม่สามารถปรับมุมมองได้นั่นเองนะฮะผมก็ถ้าเราจะปรับจริงๆเนี่ยเราต้องขี่พวก monster ต่างๆนะครับถึงจะปรับได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอคิวเจ้าก็อดซิลล่าออกไปก่อนแล้วกันนะครับจะได้ไม่เกะกะเรานะเวลาเราที่ดูอื่นๆนะโอเคนะครับสิ่งที่อัปเดตมาในเวอร์ชันนี้นะครับผมก็คือเวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับอ่ะไหนวะเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนี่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 ครับผมอ่าเจอแล้วครับผม Skar King นั่นเองนะฮะผมก็จะเป็นไอ้เจ้าลิงตัวสีแดงอะครับคุณผู้ชมที่ไปดูหนังมานะครับในเรื่องก็อดซิลล่ากับคองนะครับผมก็น่าจะรู้ดีว่าไอ้ Skar King เนี่ยคือตัวอะไรนะครับผมอ่าเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะไอ้เจ้า Skar King นะครับปึ๊บนี่ครับนี่เลยนี่ครับนี่นี่คือเจ้า Skar King นั่นเองนะครับทุกคนก็ก็จะมีอาวุธนะครับเหมือนในหนังเลยนะนี่อาวุธที่มันใช้นะครับนี่ครับจะพาดคอแบบนี้เลยนะครับนี่ห้อยลงมาด้านหลังนะครับถือว่าเขาทำโมเดลได้ดีมากเลยนะดูโมเดลดินะครับสวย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 เออผมชอบเลยนะผมชอบเลยนะครับเดี๋ยวผมลองให้สู้กับอะไรดีนะไปเดี๋ยวลองให้สู้กับ monster อื่นก่อนละกันนะครับเฮ้ยลองนี้ลองนี้ลองนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าสู้กับคิงกิโดล่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวลองกิโดล่าดูนะว่าจะสู้กับกิโดล่าหรือเปล่านะครับลองดูครับผมเฮ้ยมาแล้วครับเฮ้ยสู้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 ครับนี่ครับการสู้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนนี่ครับเหวี่ยงอาวุธเห็นปะถ้าดูท่าเหวี่ยงอาวุธฮะ นี่ ยังเอายังเอาเอาละครับกีโดกิโดล่าครับผม ปล่อยสายฟ้าแล้วครับ เฮ้ยสกาคิงไม่รอด รอดปะเนี่ย เอื้อ เฮ้ยยังยังยังรอดอยู่ครับยังรอดอยู่ครับ ยังรอดอยู่ครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห กิโดล่าเลือดลดไปแค่นิดเดียวเองนะสกาคิงไม่รอดนะครับสกาคิงไม่รอดเลยโอ้โหนึกว่าจะแบบจะโหดไง เออมีอาวุธแบบนึกว่าจะโหดนะครับ โอเคถือว่าไม่โหดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราลองตัวอื่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราลองสู้กับอะไรดีนะโอเคครับเดี๋ยวเราลองให้สกาคิงสู้ใหม่ดูนะครับตอนนี้ผมเอาเอ่อก็อดซิลล่านะครับในร่างนิวเคลียร์มานะครับมาลองดูว่าจะเป็นยังไงครับลุย นี่ครับ ลองดูครับว่าก็อดซิลล่าในร่างนิวเคลียร์นะครับกับสกาคิงนะครับ ใครจะชนะนะครับ ผู้ชมเชียร์ฝั่งไหนก็คอมเมนต์ได้นะทุกคน ดูกันครับมาดูกันนะ อืมฟาดไปดิเอาละครับเอาละฮะ เอาละ อือเอาหู <laughs> กระเด็นเลยฮะ โอ้โหก็อดซิลล่าร่างนี้นะครับสุดยอดนะครับผมสกาคิงร่วงเลยนะ ยอดจริงสุดยอดจริงนะครับไป กลับไปก่อนนะครับก็อดซิลล่า นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเราลองควบคุมสกาคิงดูบ้างนะครับว่ามี skill อะไรกันบ้างนะ ทุกคน นะครับโอ้โหแบบ ยังโหดเลยนะแต่แบบในหนังยังโหดนะแต่ว่า เอ่อในเกมนี่แพ้รัวๆเลยนะฮะ ไปได้ลองควบคุมดูว่า เจ้าสกาคิงทำอะไรได้บ้าง โอเค นะครับลองขอมุมมองนี้ก่อนแล้วกัน โอเคนะครับก็ skill เนี่ยก็จะมีอยู่นิดเดียวนะครับไม่เยอะเท่าไหร่ skill แรกก็จะเป็นการฟาดด้วยอาวุธนะครับการฟาดด้วยอาวุธ นี่ครับ skill แรกนะครับ นี่ ก็ skill ที่สองนะครับผมก็ จะเป็นการเหวี่ยงตัวนะแบบม้วนตัวอะไรเงี้ยแบบข้างๆนะครับ ก็เป็นการตีอาวุธเหมือนกันนะครับอาวุธอาวุธใช้นั่นเองนะครับ โอเค skill สองครับ โอเคเป็นการตีลังกากลับหลังนะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับผม skill ที่สามมาดูกัน โอเค อันนี้ม้วนหน้านะครับเมื่อกี้ม้วนหลังนะครับ นี่ ปึ๊บอันนี้ม้วนหลังนะฮะอีกอันหนึ่งคือม้วนหน้า นะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นการคำราม นี่ครับเป็นการคำรามก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับอันนี้ก็เป็นการวิ่งนะครับ วิ่งท่าลิง ดูดิปีนได้ไหมโอ้ปีนไม่ได้ครับพังเลยครับ ดูภูเขาพังเลยทุกคน ต้องกระโดดอย่างเดียวนะครับถ้าทำการปีนนะครับ อืม พังเลยครับโอ้โหตัวใหญ่มากเกือบถึงเมฆเลยฮะ เฮ้ย ลงไป ตึ้มมานะครับก็ skill ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ skill แรกเป็นการฟาดด้วยอาวุธนะครับ นี่ skill สองก็ นะครับเป็นการม้วนตัวฟาดนะครับ skill ที่เอ้ย skill ที่สองก็จะเป็นอันนี้นะฮะการม้วนหลังนะครับ อันที่สามก็คือม้วนหน้าประมาณนี้นะครับ ก็ skill ของเจ้าสกาคิงนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวผมลองให้มันสู้กับสามตัวดูไหม นะครับเดี๋ยวเราวางคองนะครับกับก็อดซิลล่าร่าง Evo ดูนะครับให้มันลองสู้กันดูว่าใครจะชนะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเตรียมแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าคองนะครับที่มีถุงมือกับขวานนะครับผมกับ อ่า Evo Godzilla นะครับผมแล้วก็ Skar King นะครับลองให้สู้กันดูว่าจะเป็นยังไงนะไปลุยครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคน เอาแล้วครับ คองเปิดก่อนนะครับ คองเปิดก่อนนะครับโดนลุมนะครับ โดนลุมนะครับ สกาคิงโดนลุมฮะ สกาคิงโดนลุมนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงทุกคน อืมอืม เอาเรียบร้อยครับแตกครับผม แตกครับสกาคิงแตก ตอนนี้คองกับก็อดซิลล่าสู้กันเองแล้วนะครับผม เอาละครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อย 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 เรียบร้อยครับโอ้ยคองยังรีเลือดมาได้อยู่ครับคองยังไม่ตายครับผม ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เรียบร้อยครับคองคอง คองเอาไง ยังสู้ได้อยู่ยังสู้ได้อยู่ ยังสู้ได้อยู่ เฮ้ยเจอลำแสงนี้นี่เรียบร้อยครับผมไม่รอดฮะ คองเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โหก็อดซิลล่าเป็นฝ่ายชนะไปนะครับทุกคน โอ้โห ยังเอาครับยังเอา เอ่อ เรียบร้อยใช่ไหมเนี่ย นอนสลบ อ่ามันจะมีอันรีโมทอันนี้ด้วยนะครับจะเป็น Project Powerhouse นะครับผมคือว่าเราสามารถ อ่าเรียกถุงมือมาให้คองได้นะครับแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าต้องเป็นคองตัวไหนนะครับ ดูดีว่าใช้ได้ไหม อันนี้น่าจะตายจริงนะครับ น่าจะตายจริงนะครับที่จริงเนี่ยถ้าคองมันนั่งอยู่หรือว่าอะไรสักสักอย่างหนึ่งนะผมเห็นว่ามันสามารถใส่ถุงมือได้ด้วยทุกคนนะฮะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับลองไปเล่นกันดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอจัดทิ้งก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าคองเนี่ยสู้กับสกาคิงแบบหนึ่งต่อหนึ่งจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับเอ้ยทำไมมีสองตัววะเนี่ยเอาใหม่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  <laughs> ผมเผลอวางสองตัวโอเคนะครับเมื่อกี้เหมือนจะมีเสียงหัวเราะนะครับของสกาคิงด้วยโอเคมาดูกันครับเอาวะโดนหัวเราะครับโดนหัวเราะแบบนี้คงไม่น่ายอมคงไม่น่ายอมทุบรัวๆเลยครับโอ้โหไม่รอดฮะ <laughs> แป๊บเดียวเองครับผมแตกแล้วครับโอ้โหอย่างไวเลยครับผมพี่คองนี่สุดยอดมากนะครับหรือว่าสกาคิงมันกากดีหรือว่าสกาคิงมันกากนะเขาทำออกมาให้มันกากหรือเปล่าโอ้โหจบเลยครับคองเป็นฝ่ายชนะนะครับผมการอัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมก็เพิ่มเจ้าสกาคิงมานะฮะแล้วก็รออัปเดตครั้งหน้านะครับเขาจะเพิ่มอะไรมาก็รอติดตามกันได้เลยนะครับทุกคนนะฮะก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับเอาไปต่อสู้กับเพื่อนได้ตอนนี้นะครับใครที่อยากจะแปลงร่างเป็นพวกก็อดซิลล่าหรือว่าเป็นคองอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่า monster อื่นนะครับผมนี่ครับก็จะมีให้เรามาเล่นกันได้นะครับผมหรือใครที่อยากดูการต่อสู้นะครับผมก็สามารถไปย้อนดูคลิปผมได้เลยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับบ๊ายบายอันนี้นั่งรอละ